ก็ ต้นกกลมถ้าช่วงเดือนเมษา ในรอบเดือนเมษาก็จะได้ต้นสั้นๆอย่างนี้เยอะ ถ้าช่วงเดือน หน้าฝนก็จะได้เส้นที่มันสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซน ได้
อันนี้จะเป็นพื้นที่ขอนแก่นหรือเกาะน้อยเขาทอ
จ้ะอันนี้จะเป็นฟืมอันนี้เป็นแบบเจาะไม้ เจาะไม้แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันทอได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นช่างชุมชนทำ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นกับฟืนหรอก
เอาไปถ่ายตรงนั้นเพิ่มป้ายก็
อันนี้เส้นใหญ่ หนึ่งต้นเราสามารถทำได้เส้นใยเส้นเล็กๆเนี้ยได้อยู่สามเส้น โดยประมาณสองถึงสามเส้นนะคะ
สองสามอันเล็กก็เอาสองอันใหญ่ก็สี่ก็มี
ก็ ก็ถ้าหน้าไหนที่เขา ได้น้ำอุดมสมบูรณ์หน่อยก็ต้นจะอวบหน่อย
อันนี้ยาว จ้ะอันนี้ยาว
แต่ถ้าหน้าแล้งก็ต้นผอมๆก็จะได้สองเส้นเลย
อันนี้นะ กิโลเท่าไหร่
อันนี้กิโลใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ก็
โอ้ยาวเฟ้ยเลย
อันนี้อันนี้จะเป็นแบบ
อันนี้ต้นเขาจะสูง
ทอเสือพับ ละเอียด
แล้วเสือพับ
อันนี้ช่วงหน้าฝนจะได้ต้นขนาดนี้
ต้องเล็กกว่า ต้องเสือเสือเสือพับต้องเล็กกว่าละเอียดกว่า
ก็จะได้ฟูอย่างนี้
จ้ะ
การทอเสื่อก็จะมีอยู่ สองลักษณะเนาะ คือลักษณะทอแบบธรรมดา
อาจารย์ถ้าเกิดสมมติยิ่งยาวผืนก็ใหญ่
ความหงายสลับกันไป แล้วก็จะทอแบบยกลายแบบนี้ ค่ะ อันนี้คือทอยกลาย ใช่ค่ะ
ไม่ใส่แล้ว
ไม่เป็นไรหนูเดี๋ยวค่อยใช้คลิกคลี่ออกมาถ่ายใจเย็น
จ้ะ อันนี้เป็นงานยกลายยกลายเราจะยกแบบว่าเก็บขิด ถ้ารู้จักทำเก็บขิดไหม
ไม่รู้เลย
เก็บขิดคือ เออ <laughs> เก็บตามลายอะค่ะ พอถึงสามเส้นเราก็ต้องกดกดยกสาม
ให้มัน
อันนี้จะเป็น
ขึ้นลงสอด
การกดการยก
อาจารย์
อ่ายก
อันนี้จะเป็นลาย
อ่า
อ่าแล้วเส้นอะไร
สมมุติว่านี้คือเส้นได้ยืนเนาะมันก็จะเรียงเป็นเส้นเส้นเส้นไป
เดี๋ยวรุ่นนี้ รุ่นนี้จะทอแบบนี้
อ๋อ
นี่ลายนี่
พอถึง
อันนี้คือยากสอง
อันนี้เรียกลายอะไร
จ้า
อ่า
ลายอะไร
กดสามเส้นเราก็ต้องกด
อันนี้ธรรมดาแหละแต่ใส่
ยกสามเส้นเราก็ต้องยกอย่าง
แล้วอย่างนี้เรียก
สีสัน
เงี้ยค่ะ
ลายอะไร
อันนี้เขาเรียกลายขายดี <laughs> คนนิยมมาก
อันนี้ลาย จ้ะ
ลาย
เลยใส่ชื่อ
ลายกดสองเราก็
อันนี้
ให้เลย
ต้องกด
อันนี้
ลายขายดีไปเลย
สองลายลาย
ลายขายดี
ยกสองเราก็ต้องยก
ชื่อเป็นมงคลเนาะ
อันนี้ลาย
อันนี้ธรรมดา
ขายบ้าง
แม่บอกอันนี้ธรรมดา
ลายที่เราร่าง
อันนี้ขายบ้างไม่ขายบ้าง
อ่าอันนี้
ลายมาจากไหนก็
อันนี้โททั้งต้นนี่
โอ้โหนี่เท่กว่านี่ขายเท่าไหร่
เราต้องร่างใส่กระดาษไว้
อันนี้ห้าร้อย
เป็นเป็นแบบอะค่ะ
ห้าร้อยขายแบบนี้แบบนี้
เหมือนแบบแบบ มัดหมี่ผ้านั่นแหละ
แบบนี้
แม่แล้วลายขายดีไหมล่ะ
แล้วเราก็เก็บเอาเก็บตาม
ขายขายดีก็มันเล็กก็เอาแต่สี่ร้อยไป
อ๋อนึกว่าลายขายดีค่ะ
สีเราย้อมสีเคมีอยู่นะคะตอนนี้
เดี๋ยวแม่
ใช้สีเคมีเพราะว่าที่นี่ขายดีคือสีเคมี เราก็จะใช้สีเคมี
พอทั้งต้นให้ดู
เป็นสีเคมี
อันเนี้ย
อ่า
ก็น่าใช้มากมัน
ต้องล้างให้สะอาด
ทน
การย้อมสีก็คือ
อืมเนาะมันมันหยาบดีมัน
จ้า
เอาอันเนี้ยเนาะเราก็มาแบ่ง
มัน ถ้าเป็นไอ้เสือหวายมันจะแข็ง
ประมาณเนี้ยแล้วก็มัด
ใช่ใช่
อันนี้จะนิ่ม นิ่มได้ทนมากมันทนเลย
กะเอานะคะแล้วก็มัดอย่างเงี้ย
นี่ฟืนที่โท
แล้วก็ย้อมก่อนที่จะย้อมเราก็ไปแช่น้ำให้นิ่มเลยประมาณสัก
ที่ ทำ ไอ้ที่ใหญ่เต็มนี่หมด
อย่างน้อยสักชั่วโมงหนึ่งให้นิ่ม นิ่มเสร็จปั๊บแล้วก็
โอ้อันนั้นเป็นพันจ้ะ
ก่อไฟต้มน้ำ ร้อน
ไอ้นกกระเรียนเนี่ย
จ้าพญานาค
เราใช้น้ำร้อนนะคะน้ำ
นกกระเรียนไม่มีอ่ะ
เรียกลายมัดหมี่จ้ะ
เดือด ถ้าย้อมผ้าก็จะใช้น้ำอุ่นแบบขยำได้แต่อันนี้จะต้องน้ำร้อน
สวย ที่ที่
ค่ะเพื่อสีมันจะได้กินมันไม่ตก
ดีใจมากเลย
แล้วก็พอต้มน้ำเดือดปั๊บใส่สีที่เราต้องการลงไป
โอ้ยดูถูกขาดตัว
อยากได้สีแดงแล้วก็ลงสีแดง พอลงสีเสร็จคน
คืนเหรอ
คนให้สีมันเข้ากันแล้วก็เอาลงเอาที่จุ่มน้ำแล้วลง พลิกไปพลิกมาประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเราก็ยกออก แล้วก็ล้างน้ำ เอ่อยกออกผึ่งไว้ให้มันเย็นสักพักเนาะแล้วก็ล้างสักสามรอบ
อ๋อ ต้องต้องตากแดดเลยจ้ะ
แล้วก็ตาก
เวลาเก็บไม่ให้ไม่ให้
แดด แล้วก็เก็บ
ไม่ให้ความชื้นแล้วก็เก็บเลย
เก็บพอถึงเวลาเราจะทอ เราก็ต้องเอามาจุ่มน้ำอีกนะ ทออย่างนี้เลยไม่ได้
นี่ คืนแล้ว
มันจะขาด ก็จุ่มน้ำก็คือจะไม่จุ่มนานละ
ไม่ใช่ รุ่นใหม่น่ะ
จุ่มปั๊บยกขึ้นเลย
โอ้นั่นเงินอันเก่าแล้วนานหลายปีแล้ว
ก็ให้สะเด็ดน้ำเราจะทอแบบเส้นแบบมาม่าแบบแข็งๆอ่ะ ไม่ใช่มาม่านิ่มอ่ะ มาม่าแบบลวกแข็งๆค่ะเนาะประมาณนั้น
ผีเสื้อ
ร้อนเนาะไม่มีพัดลม
มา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 ขยับหน่อย
ก็อันนี้อันนี้ยกลายเราจะมี
อ่ะให้ดู
มีสองแบบ อันนี้จะเป็นยกลายแบบโบราณของเราคือลายกระหลิบแล้วก็เก็บ
อ่ะอ่ะ
อันนี้จะเป็นลายสามมิติคือเก็บหมดเลย แล้วก็ให้ลายมันนูนขึ้น
อ่ะเผื่อว่าจะไปใช้ โปรเจกต์
ของเก่าหลายเป็น
นะ
สิบกว่าปีแล้ว
อันนี้อาจารย์จีซื้อของจริงให้เราใช่ไหม
ลาย
ลายผีเสื้อ
ทำไว้ตัวอย่างเฉยๆ
อันนี้อายุนานมากแล้วเนี่ยอายุเป็นสิบปีแล้วมั้ง
อันนี้ก็เป็นลาย
เป็น เป็นพี่แล้วเนี่ยต้องไหว้เลย
ถ้าเป็นผ้าไหมก็ผ้าไหมโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เสือโบราณ
สวย แล้ว
อันนี้จะเป็นลายเปาอันนี้พัฒนาลายมาจากกรมอุตสาหกรรมจังหวัดเขาพัฒนาลายให้
ทำลายอื่นก็ได้ นั้นแต่นั่นแหละ
สวยมาก
แล้ว
เหมือนผ้าไหมเลย
หาไม่เจอแน่เลย
เนี่ยลายลายสามมิติอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นคนพัฒนา
ใครวิ่ง วิ่งใครวิ่งไป
สอน
ไปดูพี่
อันนี้เราจะเรียกลายเปา
พี่ที่นัดอ่ะ
จ้ะลายเปา ส่วนตัวนี้จะเป็นลายอ่า
เออ ดูที่อยู่ไหม
ลาย
หาเจอ
เขาเรียกลายเอกลักษณ์ของชุมชนตัวเนี้ย ลายมัดหมี่ค่ะ
อันนี้คือของชุมชนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันเก่า
อันนี้คือลายเอกลักษณ์ของเรา
นี่เอาอันนี้ อันนี้ขายแล้ว
ลายมัดหมี่
กี่บาท
ก็คือลายนี้มีเฉพาะที่นี่ เฉพาะไม่ไม่เฉพาะค่ะที่อื่นเขาก็ทำเหมือนกันแต่ว่า
อยู่ไหน เดี๋ยวเข้ามา
จะเอา
อยู่
ตัว
ข้าง
ข้างหลังครับเองเข้าไปซอยแล้ว
เนี้ยคือจะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร
มีผืนเดียว
เดี๋ยวมาไปซื้อ
หมายเลขหนึ่งของเราอะค่ะ
มีมีผีเสื้อยังไม่
อ่า เลี้ยวซ้ายก็
ที่อื่นก็ทำได้
แค่นี้
ตรงนี้ยังเข้า
อย่างบ้านโคกเมืองเขาก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีฝีมือในการ
แก่แล้วก็เลยไม่อยากทำปวดขา
นี่เหมือนกันเขาก็
อันนี้ก็ราคา
เขาเรียนรู้ลายเป็นแหละเขาก็สร้างลายเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันค่ะ แต่ลายมัดหมี่เนี่ยคือ
อันนี้
อันนั้นลาย
ลืม
แม่ลายอะไรสองฝั่งโขงไหมนั่นนะ
ของฝั่งโค้งโอ้โห
ไหน
เรียบยาก
ลายอะไร
อันนี้อ่ะ อันนี้ผีเสื้อนานแล้วตั้งแต่รุ่นนี้แหละ
น่าจะลายขอ
อันนี้ไม่ขายเหรอ ตั้งแต่ครูมาจากอุตสาหกรรมมาสอน
ลายขออ่ะ
เก็บไว้ตัวอย่างเอาไว้ตัวอย่างให้เขาดู
ขาย
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นลายประยุกต์ที่เรารับมาจากที่อื่นด้วยเงี้ยค่ะมาเรียนรู้
มันเก่าจนเนาะ
เอาไว้นั่นน่ะให้เขาไว้ให้เขาดูเอาไปหมดแล้วเขาไม่มีต้นฉบับอ่ะ
จ้ะจ้ะอันนี้จะเป็นลายต้นฉบับตั้งแต่
ไม่ไม่ยากมีการ์ดอยู่เขามีมีการ์ดจ้ะ
ถ้าถามว่าเริ่มทำลายพวกนี้ตั้งแต่ปีรัฐธรรมนูญนะคะ
คือ
เป็นกี่ปีมาแล้วอะ
ถ้าไม่ว่ามันเก่าอะ
เนี่ยลายนี้เกิดตั้งแต่ปีนั้นอะ ปีก่อตั้งรัฐธรรมนูญนะคะ
ตั้งแต่เกือบยี่สิบปีมั้งครูที่มาจากอุตสาหกรรม
ลายเปานี้มาพร้อมกับการพัฒนาของอุตสาหกรรมจังหวัดตัวนี้ค่ะ
อันนี้ถือเท่าไหร่
ส่วนตัวนี้ อันนี้เส้นใยที่เป็นเส้นใยทั้งต้น
แพง
กรรมวิธีในการทำเส้นใยทั้งต้นก็คือตัดมาทั้งต้นเลยแล้วก็ทิ้งให้เหี่ยวสักหน่อยแล้วก็รีด
ไปคนละผืนไป มันเสร็จแล้วจ้ะ โอ้สงสารเด็กอันนี้
รีดให้แบน แล้วก็ทอ
ก็จะใหญ่
ใช่พอทอไปมันก็จะเห็นเป็นลาย
ถ้ามีเวลามันไม่ยากหรอกมีการทำอยู่แต่ว่า
มีเวลา
มันนั่งไม่ได้นั่ง เก็บแล้ว
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อันนั้นเอาสี่ร้อย
เจ็ด
ลายขายดี ลายขายดี
เออ
อันนี้ขอพันสอง
เพราะมันใหญ่แล้ว
ใช่
เอ่อข้อเสียหนึ่งของตัวนี้ก็คือมันจะเป็นเชื้อราเนาะ ตัวนี้มันเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเป็นเชื้อราได้ใช้สารมากก็มันไม่ดีต่อสุขภาพเราเพราะฉะนั้นการดูแลที่ดีที่สุดก็คือการ
มา
ไม่โรคจ้ะ
ทำความสะอาดและตากแดด
ไม่ติดจ้ะ
อันนี้
แดดจะช่วยดีที่สุด
ไม่ไม่
เอาไว้ทำ
อันนี้เป็นงานแปรรูปจะเป็นงานยกด้านเดียว
เอาไว้ทำอะไรรู้ไหม รองจานรอง อาหาร
โอ้อันนั้นเขาเอามาเย็บ
ที่รองจาน
นะในโรงแรมที่เราแบบ แล้วเราสั่งคุณป้าเขาทำเป็นรูป คอนเซ็ปต์เรา
ตักคนในนู้น
อืมนะนะ อ่าคอนเซ็ปต์อะไรบอกมานะ นะ เอาคอนเซ็ปต์
มาเด็กมาหรือยาย
ไปดู
เอาในรีสอร์ทเราอ่ะ
ไปดูต้นมันไหม
ได้นะ
ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังเนาะ ตัวเองก็ได้นะ ก็ก็เอาได้นะ จะเอาแบบไหนแบบนี้หรือแบบนี้
เอาแบบ นี่
เอาแบบนี้ใช่ไหม ค่ะเอาดูได้เลยค่ะ อยากได้ภาพสวยๆก็จับมุมเอาเองเลย
ใบมันใบมันสวย
อันเนี้ยถ้าเราเอาไปปลูกเนาะ พอมันขึ้นรอบแรกเราตัดทิ้งก่อน เรายังไม่ต้องเอาต้นมาทำเส้นใหญ่ เพราะว่ามันจะไม่เสมอ มันจะมีเล็กเนี่ยเหมือนเราเลี้ยงมันก่อน เราตัดทิ้งก่อน ตัด คือไม่ใช่ว่าตัดอย่างนี้เลยนะ คือเราก็แต่งไง อันนี้มันไม่สวยเราก็ เอาไว้เด็ดออก อย่างเงี้ย ตรงนี้ไม่สวยเราก็เด็ดออก
นี่เวลาไปปลูกไปปลูกแบบในนาเลยใช่ไหมครับใน หรือว่า
ในบึงน้อยๆอย่างนี้เหรอคะ
เราใส่กระถางนี้ก็ได้ แต่งในอ่างที่มันเป็นสวนของเราก็ได้ค่ะ
ทำเหมือนปลูกบัว
หรือถ้าเราอย่างนี้เราก็ทำแปลงปลูกได้ ทีนี้พี่อะ ส่วนตัวพี่ไม่ชอบไปว่าแต่ก่อนปลิงมันเยอะ <laughs> อุปสรรคคือปลิงมันเยอะ ก็เลยไม่อยากไป เลี้ยงแบบนี้เราปลอดภัย <laughs> โอเค
เมื่อกี้ที่ตัดไปช้ำนี่ตัดมา
ใช่เนี่ยพอเราตัดต้นมันไปเนาะสมมติว่าเราตัดต้นมันไป ตัดไปปั๊บแล้วก็พอเราตัด เราต้องการอันนี้มันใช้ไม่ได้เนาะเราต้องการเนื้อห้าสิบเซนเราก็ต้องตัดต้นที่เจ็ดสิบเซนอะ สมมติว่ามันได้เนาะ ก็จะตัดใช้กรรไกรตัดนะคะไม่เด็ด เท่านี้แล้วเราก็มัดรวมกันแล้วก็ชำ
อืม
อันเนี้ยจะสวยกว่าแต่ว่ารอบแรกเราจะต้องตัดแต่งกิ่งเขาก่อน นั่นแหละ มันไม่ได้เลยแต่ถ้าพวกนี้ไปปลูกก็มันได้เลย ถ้าเป็นหน่อมันนะ แต่ถ้าเป็นชำอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะรอบสองด้วยซ้ำ ค่ะต้องแต่งก่อนแต่งแปลงให้เขาก่อน แล้วก็จะสูง บางบ้านเขาก็จะใช้ปี๊บ ก็จะสูง จ้ะ บางบ้านก็จะใช้ปี๊บ หม้อเราก็จะแยกสี สว่างกับสีเข้มสีเข้มสีน้ำเงินสีดำสีเขียวก็อยู่คนเดียวกัน สีเหลืองสีแดงสีชมพูก็อยู่หม้อเดียวกัน
ย้อมนานไหมครับ
ย้อมประมาณถ้าลงปั๊บประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ดูจนว่าเส้นกกที่เราเนี่ยมันมันอิ่มสี
อืม
หนึ่งใช้การสังเกตด้วยแล้วก็ใช้จับเวลาถ้าไม่ชำนาญก็จับเวลา ถ้าชำนาญแล้วก็สังเกตสีที่ กกมันมันจะดึงสีค่ะ
ดูดดูดสีเข้าไป
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ